เฮ้ย ดึกขนาดนี้แล้วอ่ะ กลับบ้านกันเถอะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกมึงจะไปไหนกันวะ มาเล่าเรื่องผีกันก่อนดิ แล้วค่อยกลับบ้าน
เรื่องหลอนก่อนกลับบ้าน ให้เสียงภาษาไทยโดย ToucHFlash ทู Animation
เฮ้ย ดึกขนาดนี้แล้วอ่ะ กลับบ้านกันเถอะวะ
ใครออกจากห้องช้าผีหลอกก็ไม่รู้ด้วยนะเว้ย <laughs> ฮ่า เฮ้ย
เป็นอะไรของมึงวะ วิ่งหน้าตั้งมาเชียร์
อย่า อย่าเปิดด้วย ผีประธานนักเรียนอ่ะ มันอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย มึงหลอกกูไม่ได้หรอก
พวกมึงเล่นอะไรกันวะ ขอกูเล่นด้วยคนดิ
<laughs>
กูไม่อยู่แล้ว
ตัวใครตัวมันนะเว้ย รอกูด้วย
เออหยุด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 พวกมึงดูดิ เด็กที่ไหนวะ ทำไมยังไม่กลับบ้าน
แม่งเปิดไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยไอ้ แม่งเอ้ย เฮ้ย ประตูมันล็อกว่ะ
เออ นี่ลุงยาม เปิดประตูให้ผมหน่อยดิ
จะรีบไปไหนล่ะ อยู่เล่นด้วยกันก่อนสิ
เฮ้ย เฮ้ย มึงดูนั่นดิ
จบแล้ว